Gen Y The Series วัยรุ่นวุ่นวายรัก ซีรีส์วายหรือซีรีส์ที่มีนักแสดงนำเป็นชายล้วนเรื่องแรกของช่อง สาม จิ้นฟินกันตั้งแต่ อี พี แรก ปังจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง พูดคุยกับนักแสดง คิมมอน คอปเตอร์ บาส ดุล อิสแบงกี้ และตัง
ก็ชีวิตเราไม่เคยจะเป็นของเรา จะคิดเรื่องไรก็ไม่มีใครเขาเอา ไอเหตุผลนี้แต่มันดูเหมือนเบาเบา ไม่เคยเข้าใจทำไมต้องเดินตามเขา
อยากให้โลกจำอยากทำอย่างนั้นแต่มันต้องคอยท่องจำอย่างนี้อยากเป็นอยากเป็นตัวเองสักที
คิดแล้วมันเบื่อ
อยากลองผิดเองถูกเองได้ไหมอยากไปที่ใจอยากไปสักหนไม่ถอยไม่ทนจะสนและแค่
แค่ที่เราเชื่อ ยังเหลือใครอยู่ไหม รักและเข้าใจ มีไหมจากใครสักคน ความรักอยู่ที่ไหน โลกที่สับสนสักคนที่มองเห็นเรา ที่อยู่และคอยรับฟัง ไม่สั่งบงการหัวใจ จะรักไปแรงๆ
มันมากมันมาก
ยอด
ค่ะ
โอ้เหนื่อยเหนื่อยแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 เหนื่อยแทนเหนื่อยแทน
ผมหมดแรงแล้ว
เพลงเนี่ยเพลงเป็นร็อกไหม
เพลงมัน
ร็อกร็อกครับป๊อป
มันมากเลยนะป๊อปร็อกเหรอคะ
ชื่อยังเหลืออยู่ไหม
ใช่ครับผม
ยังเหลืออยู่ไหมแรงน่ะตอนนี้
หอบแฮกๆเลยต่าง
ค่ะนี่ก็เป็นหนุ่มๆนะคะนักแสดงจาก Gen Y The Series วัยรุ่นวุ่นวายรักนะคะเมื่อสักครู่นี้คนที่ร้องเพลงเพราะๆให้เราฟังคือ
สวัสดีครับชื่อตังครับผม
แบงค์
สวัสดีครับชื่ออิสแบงกี้ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมดุลครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมบ้านนะครับ
สวัสดีครับคอปเตอร์นะครับผม
สวัสดีครับคิมมอนครับ
นี่ออกอากาศไปแล้วตอนแรกเมื่อวันพุธที่ผ่านมากระแสเป็นยังไงบ้างเห็นว่าขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง
ใช่ครับก็ เรารู้สึกแบบว่าประทับใจมากแล้วก็ต้องบอกว่าเหมือนกับเราหายเหนื่อยเลยครับ เพราะว่าตลอดระยะเวลา สามสี่ เดือนที่ตั้งใจมาก เพราะว่าด้วยความที่เรื่องนี้เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของทางช่อง สาม ด้วยนะครับผมพวกเราก็เลยรู้สึกว่าแบบคาดหวังกับมันมากๆ แล้วก็ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับซีรีส์เรื่องนี้มาก เห็นกระแสตอบรับจากแฟนๆที่แบบว่าทำให้เทรนด์เนี่ยติดขึ้นมาถึงอันดับหนึ่งเลยเนาะแล้วก็จริงๆก็ติดเทรนด์ยาวตั้งแต่ช่วงที่ซีรีส์ on ครับจนถึงเช้าอีกวันหนึ่ง
อ๋อซีรีส์ on ตอนกี่โมงนะคะ
ตอนสี่ทุ่มห้าสิบครับ
สี่ทุ่มห้าสิบถึงเช้าเลย
ถึงหกโมงเช้า
มันจะเป็นจังหวะอย่างงี้ครับ คือคนไทยเราก็จะเทรนกันประมาณทักตีหนึ่งตีสองเริ่มง่วงเริ่มหลับอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามันก็มีชาวต่างชาติด้วยเวลา time zone มันมันต่างกันใช่ไหมครับเขาก็ไล่มากันยันเช้าเลย
ค่ะที่ติดเทรนด์นี่เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าฉากนี้หรือเปล่า
แก้มชนกันใช่ไหม
ฉากโอ้โอ้โอ้
จามเลยเหรอ
ชนแก้มฉากเนี้ยฉากเนี้ยอ่ะให้เราดูกันอีกทีนึง
เออ
เฮ้ย
มัดจุกด้วย
ไม่อยากดูของจริงจัดการสิ
ให้เขาเห็นก่อนว่าฉากเนี้ยเขาเป็นยังไง
บองชูบองชู
บองชูบองชูเนี่ยคุณลองเล่นบองชูบองเซอร์สิ
บองชูมองเซีย
อ่ะดูในซีรีส์กันไปแล้ว มาดูของจริงกันสักหน่อยไหมคะ ได้ไหมคะได้ไหมคะ
จำได้ครับ
จำได้
แต่ว่า
เดี๋ยวเราจะมีอุปกรณ์พิเศษเป็นบาสด้วยนะ
เดี๋ยวบาส
ไม่ถึงว่าไงให้ทำกับบาสเหรอ
ไม่ใช่ให้บาสเป็น dolly เลื่อนให้วนจะได้ภาพทุกมุม
อ๋อ
อ่ะพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
อ่า
แค่บองชูมองเซียทำได้เปล่า
เอานะ
ไม่คิดนะเนี่ย
อ่ะหนึ่งสอง
เฮ้ยอย่าแซวดิ
เอาบาสเป็น dolly ให้เหรอ
ทำทำไมค้างนานกว่าในซีรีส์อ่ะ
ไหนลองลองลองแบบอีกมุมหนึ่งให้เขาดูหน่อย
อีกอีกมุมอีกเหรอ
คุณคุณอะไรเนี่ยยังไงอย่างเงี้ยเหรอ
ชูมองเซียคุณไม่กล้าเหรอ
กล้ากล้านี่ไง
เขินทำไม
นี่ก็จะเป็นความฟินที่เราได้เห็นในตอนแรก อี พี แรก แต่เชื่อว่าจะมีต่อไปอีกเรื่อยๆ
ดูเหมือนตังดูเหมือนว่าตังอยากทำบ้างเหรอคะ
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยตัง
ครับ
อยากทำเปล่า
อ๋อไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผม
เพราะว่าเราเห็น สามคนนะออกไปแล้วก็คือคิมมอนคอปเตอร์
รับบทเป็น
มาร์คครับ
เป็นมาร์ค
ใช่ครับ
เป็นมาร์คคนนี้เหรอ
เป็นมาร์คมาร์คเป็นใครมาร์คเป็นใคร
มาร์คนี่เป็นเหมือนเด็กปีหนึ่งวิศวะครับ
เป็นเดือน
ใช่เป็นเดือนมหาลัยด้วยแล้วก็คือเรื่องนี้เนี่ยเขาจะชอบรุ่นพี่คนหนึ่งซึ่งก็คือเนี่ยครับหมอกิต
หมอกิต
เป็นคุณหมอ
หมอกิตเป็นใครหมอกิตเป็นใคร
ซึ่งผมก็เป็นนักศึกษาแพทย์ปีสองครับผมก็จะเป็นคนที่แบบเป็นเหมือนแบบ perfectionist เป็นคนที่แบบว่ารุ่นทั้งรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องเนี่ยเคารพครับผมแต่ว่าก็จะโดนคนนี้เหมือนแบบมาวุ่นวาย
ไม่เคารพ
ไม่เขาลบอยู่คนเดียวในเรื่อง
ค่ะอ่ะบาสด้วยบาสก็ออกมาแล้ว
บาสบาส
เป็นวายุครับผมเป็นเพื่อนของมาร์คแล้วก็อ่ามีมีแฟนเป็นรุ่นพี่ที่เป็นเพื่อนของพี่กิตครับก็เลยแบบได้ได้เจอสองคนนี้บ่อยครับผม
เออ อ๋อ
แต่เรายังไม่เห็นเลยนะ หมอปลาใช่ไหม
ใช่หมอปลาครับผม
หมอปลามีไหมตัวจริงเนี่ยหรือว่า
มีครับ
มีครับ
แต่ว่า
เราจะได้เห็นใช่ไหมคะ
เราจะได้เห็นครับผม
พี่อยากเห็นเหลือเกิน
เดี๋ยวค่อยเห็น
อาจจะได้เห็นได้เห็นหน้าผมแค่เห็นหน้าก็ได้
อ่ะ
เพราะว่าเห็นว่าเอ่อวายุนี่แบบหลงไหลได้ปลื้มมากเลยอยากจะเห็น
แต่ว่า
ไง
ในมหาลัยวายุเนื้อหอมมาก
เออเป็นเดือนด้วยใช่ไหมแต่เป็นเดือนของคณะ
ใครมาจีบก็ยังยืนยันว่ารักคนนี้มาก
เราเรียนคณะอะไรนะคะ
อ่าวิทยาครับ
วิทยา
อ่ะมาที่อีก สาม คนนี่ยังไม่ปรากฏตัวในซีรีส์แต่เดี๋ยวจะได้เจอกันแน่นอนงั้นแนะนำตัวแล้วก็บทบาทเลย
ครับ สวัสดีครับ ผมดุลนะครับ รับบทเป็นธนูครับผม
อืมธนูเป็นใครยังไงคะ
ก็ธนูก็เป็นรุ่นพี่ของวายุแล้วก็
เป็นพี่ของ
กิตครับ
ใช่ครับผม
อ๋อเรียนคณะแพทย์เหรอคะ
เรียนคณะ
ครับ เป็นเดือนมหาลัยปีก่อน
ก่อน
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 โอ้ยนี่รวมเดือน
ก็คือก็คือนี่ก็เดือนมหาลัยปีหกหนึ่งเอ้ยเดือนมหาลัยปีหกสิบแล้วก็หมอปลาเนี่ยเป็นเดือนมหาลัยปีหกสิบเอ็ดผมเป็นเดือนมหาลัยปีหกสิบสอง
เป็นรุ่นน้อง
บุคลิกก็เป็นคนยังไงคะ
บุคลิกเป็นคนเงียบมากเลยฮะ เป็นคนนิ่งจัดเลย
อย่างนี้บทพูดก็ไม่ทำไม่มีเลยสิคะ
มีได้พูดไหม
มีพูดครับแต่ส่วนใหญ่จะพูดน้อย
เขายืนเฉยก็หล่อแล้วครับ
เออ
แล้วเดี๋ยวเขา
ไม่มามีสลับคู่อะไรกันใช่ไหมเนี่ย
เขาจะออกมามีความสัมพันธ์อะไรยังไง เดี๋ยวต้องรอติดตามใช่ไหม
ใช่ครับต้องรอติดตามครับผม
อ่าแบงค์แบงค์
แบงค์แบงค์แบงกี้
ครับผมสวัสดีครับ ก็คือจริงๆแล้วผมเนี่ยเป็นเอ่อเหมือนรุ่นพี่นิเทศครับที่มาเอ่อสร้างเอ่อ
สร้างความ
เสียงเพลงสร้างสีสันให้กับซีรีส์ครับเป็นนักดนตรีครับผม
เป็นนักดนตรี เดี๋ยวก็จะได้เห็นแบงค์กัน
ใช่
ซึ่งหลักๆ แล้วคือแบงค์ร้องเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ครับผมก็ตอนนี้ก็ปล่อยไปแล้วเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวต้องขอ sample หน่อยนึง
ได้เลยครับได้เลยครับ
อ่ะอ่ะมาที่เดอะตังของเราค่ะ
เออ
ชื่อเดอะตังครับผม ก็รับบทเป็นกาแรครับผม กาแรก็
กาแร
ใช่ครับผมกาแรแปลว่าเออเสาหลังคาบ้านที่บ้าน
การแล
ใช่ครับ
จั่วตรงบ้าน
ใช่
ของทางเหนือใช่ไหม
ครับผมกาแลเนี่ยก็จะอยู่ในเป็นนักเรียนกางเกงขาสั้นครับผมเป็นเด็กนักเรียนมัธยมครับผมก็จะอีก
อืม
part หนึ่งอันนี้ก็จะเป็น part ความรักของมัธยมฝั่งนู้นก็จะเป็นความรักของมหาลัยอะไรอย่างนี้ครับผม
อ่า อ่าก็ยังไม่ปรากฏตัว
ยังไม่ปรากฏตัว
คือเล่นบทเด็กสุดในเรื่องเลย
ใช่ครับผม
คือ อี พี หนึ่งเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าต่างคนต่างก็มีน้องชายใช่ไหมก็เป็นเด็กเอ่อมัธยม
ใช่ครับ
อันนี้ก็อยู่ในฝั่งของรุ่นมัธยม
ใช่
นั่นก็เป็นฝั่งของเอ่อ
มหาลัย
นะคะ
ใช่ครับผม
อืม
แล้ว อี พี สอง จะเป็นยังไงคะ
เออพวกพี่เห็นบาสอ่ะเห็นบาสอ่ะ
เห็นมีซีนดราม่าร้องห่มร้องไห้ในห้องน้
สายฝนอย่างงี้
ก็คืออ่าท้าย อี พี หนึ่งนะฮะก็โดนบอกเลิกนะ
ใช่
โดนบอกเลิกมา แล้วก็ อี พี สองเนี่ยผมอยากให้ติดตามเพราะว่าอ่าวายุจะหาทางออกยังไง จะหายเศร้าได้ยังไง จะขึ้นมาจากหลุมตรงนั้นได้ยังไง ขอให้ติดตาม
อันนี้ก็ปรึกษาพี่ฝนได้นะคะ
ำอุ้ย
พี่ฝนผ่านมาเยอะ
เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นค่ะ วันรุ่งขึ้นเดี๋ยวก็หายแล้ว
เอ่อคิมมอนคิมมอน
ครับ
ในเรื่องนี้เรารู้สึกว่าจัดจ้านกว่าคนอื่นมากเลยนะคะ
เออคือด้วยด้วยด้วยบทนิยายที่เขาเขียนมาครับเขาต้องการให้ตัวละครตัวเนี้ยเป็นเป็นพระเอกที่ไม่ได้ keep cool keep หล่อแต่เป็นพระเอกแนวจู่โจม
อ๋อ
หนักหน่วง
ยากไหมครับยากไหมครับ มันไม่เป็นตัวของตัวเองหรือเปล่า
อ๋อคือจริงๆแล้วเป็นเป็นคนเรียบร้อยนะครับ แล้วก็พอมันต้องมาเล่นมุกเล่นอะไรเสี่ยวๆ ก็ไม่ถนัดมากครับ
เฮ้ยโอ้โห
เพื่อนดูไม่เชื่อเลยอ่ะ
คือเมื่อกี้พูดแต่นิ้วข้างหลังนี่คือแบบ
อย่างเงี้ยอีไปก่อน
ไปก่อน
ยังนิ้วไขว้อยู่นะครับ ก็จริง ๆ แล้วเราเราก็ใช้ใช้ใช้ความพูดเก่งของตัวเองนะครับ เข้าไปช่วยให้ให้ตัวละครตัวนี้มันมีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ผมผมดูแล้วผมชอบนะ ผมรู้สึกว่ามันแปลกดี
หมายถึงชอบตัวเอง
ปกติ ครับ
ก็ได้ไงก็ถามไป
ว่าคุณจะให้ผมชอบคุณเหรอ
เออไม่ใช่ก็หมายถึงว่าชอบตัวละครที่คุณเล่นหรือเปล่าไง
อันนั้นมันชอบอยู่แล้วหรือเปล่า
เอ
อี พี สอง อี พี สอง จะได้ดูอะไรบ้างยังไงบ้าง
คู่นี้เป็นยังไงเออคู่นี้เป็นยังไง
อี พี สองเนี่ยคือด้วยความที่เรื่องราวของน้องนี่แหละ ที่พอน้องเสียใจจากเพื่อนสนิทเราเองด้วย แล้วก็ดันเจ้ามีเจ้าเนี่ยก็คือเข้ามาช่วยดูแลเอ่อเจ้าตัววายุอยู่
เป็นห่วงเพื่อน
มันก็เลยเกิดความเหมือนกับว่าเหมือนกับกระทบกระทั่งเรื่องของอารมณ์กันเล็ก ๆ เพราะว่าฝั่งหนึ่งมันก็เราก็มองในมุมของเพื่อนเราอีกฝั่งหนึ่งเขาก็มองในมุมของเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมอ่ะก็ต้องคอยติดตามกันสำหรับ อี พี สอง นะคะ Gen Y The Series วัยรุ่นวุ่นวัยรัก ทุกวันพุธ
ค่ะ
สี่ทุ่มห้าสิบนาทีช่อง สามกดสามสิบสาม นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ
เทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยนะครับ แล้วก็ช่วงหน้านะครับ ผมเราจะมาพบกับจุดเริ่มต้นของ First Love ในซีรีส์ในละครคุณหมีปาฏิหาริย์นะครับ ผมเปิดกองให้เข้าครั้งแรก มีทั้งซีรีส์ทั้งละครไง
แต่ว่าก่อนที่เราจะจบเบรกนี้เราขอส่งท้ายกันด้วยเพลงที่เราเกริ่นไว้เมื่อสักครู่นี้จาก East Banky อีกหนึ่งเพลงประกอบซีรีส์ Gen Y The Series เชิญเลยค่ะ
ไม่รู้อะไรทำให้หวั่นไหว ไม่รู้ทำไมใจสั่นแบบนี้ ทั้งที่ดูทรงแล้วเราไม่เห็นมี อะไรที่เข้ากัน อย่างเดียวที่ได้รู้คือใจฉันเอง อยู่ดีๆก็ตกหลุมโดยเธอเป็นต้นเหตุ เธอจะทำอะไร เธอจะเป็นอย่างไร ทำไมฉันต้องยอม ไม่มีเหตุผลที่ทำให้ฉันรักเธอ แค่อยากมีเธอยืนอยู่ตรงนี้ก็พอ ได้เห็นหน้าเธอบางวัน ได้ยินเสียงเธอบางที ฉันก็ดีใจ ไม่มีเหตุผลที่ทำให้คิดถึงเธอ แค่ตอนหลับตายังมีเธอชัดในใจ ฉันไม่รู้ว่าทำไม เราจะห้ามมันยังไง ก็เลยช่างมัน ก็มันรักโดยไม่มีเหตุผล